ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน นะครับ FC ทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็มาเจอกันเป็นประจำนะครับ หลังหวยออกนะครับผม นะครับเจอกันทุกวันนะครับ ก็จะมีสูตรหวย นะครับมาลงให้ท่านผู้ชม ได้ดูกันนะครับ ผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมีสูตร2ตัวล่างนะครับ ชุดเดียว นะครับผม นะครับก็จะมาคำนวณนะครับมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ สูตร2ตัวล่างสูตรนี้นะครับก็จะเป็นสูตรใหม่ นะครับ คำนวณย้อนหลัง4งวด เป็นสูตรระยะสั้น นะครับก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ สูตร2ตัวล่างนะครับในงวดที่แล้วนะครับงวดที่ผ่านมานะครับผม ไม่เข้า นะครับ มา ตัวเดียวนะครับผมก็คือเลข0นะครับ ในสูตรชุดเดียวนะครับผมก็คือ8008นะครับ ก็มาดูสูตรใหม่กันนะครับ <coughs> นะครับในการคำนวณสูตรนี้นะครับเราก็จะใช้หลักหมื่นนะครับบวกหลักพันบวกหลักพันบวกร้อยบน บวก10ล่างบวก10ล่าง บวก1คงที่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการคำนวณหาผลลัพธ์ในหลัก10นะครับ ต่อไปนะครับหลักพันนะครับบวกหลักพันบวก10บน บวก10บน บวกหน่วยบน บวก10ล่างนะครับแล้วก็บวกด้วย3คงที่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักหน่วย นะครับผม ก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับการคำนวณนะครับสำหรับการลง นะครับ <coughs> หลักหมื่นนะครับก็คือ เลข8บวกหลักพัน2ครั้งนะครับก็คือเลข4บวกร้อยบนนะครับ ก็คือเลข5บวก10ล่าง2ครั้งนะครับก็คือเลข1นะครับแล้วก็บวกด้วย1คงที่ นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก10นะครับ8บวก4บวก4บวก5บวก1บวก1บวก1ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 24นะครับ เราก็จะได้เลข4นะครับที่อยู่ด้านหลังนะครับมาในหลัก10นะครับผม ต่อไปนะครับหลักพันบวกกัน2ครั้งนะครับ ก็คือ เลข4บวก10บน2ครั้งนะครับ ก็คือเลข7นะครับบวกหน่วยบน ก็คือเลข9นะครับบวก10ล่างนะครับ ก็คือเลข1นะครับแล้วก็บวกด้วย3คงที่1ครั้งนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วย4บวก4บวก7บวก7บวก9บวก1บวก3ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ35นะครับ เราก็จะได้เลข5นะครับที่อยู่ด้านหลังนะครับมาในหลักหน่วย <coughs> นะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ2ตัวครบ นะครับทั้งหลัก10และก็หลักหน่วยนะครับผมในงวดนี้นะครับ ผลที่ออกนะครับ2ตัวล่างนะครับในงวดนี้ก็คือ4 5นะครับ เลข4นะครับก็เข้าหลัก10ตรงๆนะครับ เลข5ก็เข้าหลักหน่วยตรงๆนะครับก็คือ4 5นะครับ ต่อไปนะครับงวดต่อไปนะครับผม หลักหมื่นนะครับก็คือเลข9บวกหลักพัน2ครั้งนะครับก็คือเลข2บวกร้อยบนนะครับก็คือเลข9บวก10ล่าง2ครั้งนะครับ ก็คือเลข4นะครับแล้วก็บวกด้วย1คงที่1ครั้งนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก10 9บวก2บวก2บวก9บวก4บวก4บวก1ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ31นะครับ เราก็จะได้เลข1นะครับที่อยู่ด้านหลังนะครับมาในหลัก10นะครับผม ต่อไปนะครับหลักพันบวกกัน2ครั้งนะครับ ก็คือ เลข2นะครับ <coughs> บวก10บน2ครั้งนะครับก็คือเลข7 บวกหน่วยบน ก็คือเลข2บวก10ล่างนะครับก็คือเลข4นะครับแล้วก็บวกด้วย3คงที่1ครั้งนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ2บวก2บวก7บวก7บวก2บวก4บวก3ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ27นะครับ เราก็จะได้เลข7นะครับที่อยู่ด้านหลังนะครับมา ในหลักหน่วย นะครับผม ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ2ตัว ครบนะครับทั้งหลัก10แล้วก็หลักหน่วยนะครับ ผลที่ออกนะครับ2ตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คือ1 7นะครับ เลข1นะครับก็เข้าหลัก10ตรงๆนะครับ เลข7ก็เข้าหลักหน่วยตรงๆนะครับก็คือ1 7นะครับ ต่อไปนะครับงวดต่อไปนะครับผม หลักหมื่นนะครับก็คือ เลข9นะครับ บวกหลักพัน2ครั้งนะครับก็คือเลข1บวกร้อยบนนะครับก็คือเลข8บวก10ล่าง2ครั้งนะครับ ก็คือเลข1นะครับแล้วก็บวกด้วย1คงที่1ครั้งนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก10 9บวก1บวก1บวก8บวก1บวก1บวก1ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ22นะครับ เราก็จะได้เลข2นะครับ มาในหลัก10 ต่อไปนะครับหลักพันบวกกัน2ครั้งนะครับก็คือ เลข1นะครับ บวก10บน2ครั้งนะครับก็คือเลข6บวกหน่วยบน ก็คือเลข1บวก10ล่างนะครับ ก็คือเลข1นะครับ แล้วก็บวกด้วย3คงที่1ครั้งนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ใน หลักหน่วยนะครับ1บวก1บวก6บวก6บวก1บวก1บวก3ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ19นะครับ เราก็จะได้เลข9นะครับที่อยู่ด้านหลังนะครับมาในหลักหน่วย นะครับผม ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ2ตัวครบนะครับทั้งหลัก10และก็หลักหน่วยนะครับในงวดนี้นะครับผม นะครับผลที่ออกนะครับ2ตัวล่างในงวดนี้ก็คือ2 9นะครับ <coughs> เลข2นะครับก็เข้าหลัก10นะครับ เลข9ก็เข้าหลักหน่วยนะครับ ก็คือ29นะครับ ต่อไปนะครับ งวดต่อไปนะครับผม หลักหมื่นนะครับ ก็คือ เลข1บวกหลักพัน2ครั้งนะครับ ก็คือเลข3บวกร้อยบนนะครับ ก็คือเลข5บวก10ล่าง2ครั้งนะครับก็คือเลข2นะครับแล้วก็บวกด้วย1คงที่1ครั้งนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก10นะครับ1บวก3บวก3บวก5บวก2บวก2บวก1ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ17นะครับ เราก็จะได้เลข7นะครับมาในหลัก10นะครับผม ต่อไปนะครับ หลักพันบวกกัน2ครั้งนะครับก็คือ เลข3นะครับ บวก10บน2ครั้งนะครับ ก็คือเลข1บวกหน่วยบนนะครับก็คือเลข7บวก10ล่างนะครับ ก็คือเลข2นะครับแล้วก็บวกด้วย3คงที่ นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ3บวก3บวก1บวก1บวก7บวก2บวก3ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 20นะครับ เราก็จะได้เลข0นะครับที่อยู่ด้านหลังนะครับมาในหลักหน่วย นะครับผม ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ2ตัวครบนะครับ ทั้งหลัก10และก็หลักหน่วยนะครับ ผลที่ออกนะครับ2ตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คืองวดที่แล้วงวดที่ผ่านมานะครับ16กรกฎาคม64นะครับ ผลที่ออกก็คือ70นะครับ เลข7นะครับก็เข้าหลัก10ตรงๆนะครับ เลข0ก็เข้าหลักหน่วย ตรงๆ นะครับผม นะครับ สูตรนี้นะครับผมก็ทำย้อนหลัง4งวดนะครับเป็นสูตรระยะสั้นนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมดูไว้เป็นแนวทางนะครับผม นะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ก็จะมีสูตรหวย นะครับมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นประจำ นะครับ ต่อไปนะครับงวดประจำวันที่1สิงหาคมนะครับพ.ศ. 2564นะครับ มาดูกันต่อเลยนะครับผม นะครับหลักหมื่นนะครับ ก็คือ เลข5นะครับ บวกหลักพัน2ครั้งนะครับ ก็คือเลข6บวกร้อยบนนะครับ ก็คือเลข7บวก10ล่าง2ครั้งนะครับก็คือเลข7นะครับแล้วก็บวกด้วย1คงที่1ครั้งนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก10นะครับ5บวก6บวก6บวก7บวก7บวก7บวก1 <coughs> ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ39นะครับ เราก็จะได้เลข9นะครับที่อยู่ด้านหลังมาในหลัก10นะครับผม ต่อไปนะครับหลักพันบวกกัน2ครั้งนะครับก็คือ เลข6บวก10บน2ครั้งนะครับก็คือเลข2บวกหน่วยบนนะครับก็คือเลข5บวก10ล่างนะครับก็คือเลข7นะครับแล้วก็บวกด้วย3คงที่1ครั้งนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับใน หลักหน่วยนะครับ6บวก6บวก2บวก2บวก5บวก7บวก3ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ31นะครับ เราก็จะได้เลข1นะครับที่อยู่ด้านหลังมาในหลักหน่วยนะครับผม นะครับก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ2ตัวครบ นะครับทั้งหลัก10และก็หลักหน่วยนะครับก็คือ91นะครับผม ก็ รอลุ้นนะครับ รอผล ในงวดวันที่1สิงหาคม พ.ศ. 2564 นะครับ1991นะครับผม จะมาหรือไม่นะครับจะเข้าหรือไม่เข้านะครับก็เป็นเพียงการคาดคะเนนะครับก็ว่ากันไปตามสูตร นะครับผม สูตรทุกสูตรนะครับก็ทำมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมเลือกชมรับชมกันนะครับ ส่วนผลที่คำนวณได้นะครับก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกได้นะครับ <coughs> สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน FC ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ